เนื่องจากมีของแช่แข็งดังนั้นการซื้อกลับกลับจึงมีความพิถีพิถันไม่น้อยพวกนางใช้กระบอกไม้ไผ่ ด้านในใส่น้ำแข็งเอาไว้หนึ่งก่อนจากนั้นก็ใช้กระดาษไขห่อไอศกรีมเอาไว้ด้านในแล้วยัดลงไปบนก้อนน้ำแข็ง ส่วนด้านบนใช้เกล็ดน้ำแข็งโปะเอาไว้แล้วค่อยปิดฝา น้ำแข็งที่ใช้สำหรับซื้อกลับบ้านถูกทำขึ้นมาเป็นพิเศษเนื่องจากน้ำแข็งที่ทำมาจากดินประสิวไม่สามารถใช้ได้เพราะเกรงว่ามันจะละลายไปปนเปื้อนขนม ดังนั้นน้ำแข็งสำหรับซื้อกลับบ้านจึงมีจำนวนไม่มากนักวันนี้เพียงวันเดียวก็ใช้น้ำแข็งที่พวกเขาเตรียมเอาไว้จนหมดแล้ว บัดนี้หยางซานเอ๋อกำลังให้พนักงานเตรียมน้ำแข็งที่พวกเขาต้องใช้ในวันพรุ่งนี้ วันนี้หลินหร่วนยุ่งวุ่นวายตลอดทั้งวัน ดังนั้นจึงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่น้อย แต่เมื่อนึกถึงผลกำไรของวันนี้นางก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ ไม่เสียทีที่เป็นเมืองหลวงวันนี้เพียงวันเดียวก็ได้กำไรเกือบห้าร้อยตำลึงแล้ว ร้านสาขาที่มณฑลหวายหยางต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า วันกว่าจะได้จำนวนนี้ แม้จะทราบว่าต่อไปเมื่อความนิยมลดน้อยลงกิจการก็จะไม่ดีถึงเพียงนี้แล้วทว่าในวันเปิดกิจการสามารถขายดีถึงเพียงนี้ได้ผู้ใดจะไม่ชอบบ้างเล่า หลินหรวนลากร่างกายอันอ่อนล้าเข้าไปในห้องโถงเห็นพวกหลินจงหลินหานและหลินซิ่วที่นั่งง่วงรอการกลับมาของนาง เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าทั้งสามคนจึงตื่นขึ้นมาทันใดหลินซิ่วขยี้ตาพลางเอ่ยถามว่าท่านพี่เหตุใดถึงเพิ่งกลับมาเอาป่านนี้ล่ะเจ้าคะ หลินรวนบีบแก้มของนางในเมื่อง่วงแล้วเหตุใดไม่กลับไปนอนที่ห้องเล่า หลินซิ่วเอ่ยเสียงขึ้นจมูกเล็กน้อยว่าหากท่านพี่ยังไม่กลับมาข้าย่อมไม่วางใจท่านพ่อกับพี่ชายก็ไม่วางใจเจ้าค่ะ หลินรวนหันไปมองหลินจงที่สีหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วงกับหลินหานที่นั่งปั้นหน้านิ่งอยู่จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าท่านพ่ออาหารพวกท่านกลับไปนอนเถิดบัดนี้ดึกมากแล้วอย่าฝืนอีกเลย หลินจงเอ่ยถามด้วยความประหม่าว่าอาหรวนวันนี้ต่อหน้าไทเฮาพ่ออาหารและหลินซิ่วไม่ได้ทำอันใดผิดใช่หรือไม่ หลินรวนยิ้มแล้วตอบว่าไม่มีเจ้ากะท่านพ่อพวกท่านวางตัวได้ดีมากไทเฮาทรงมีเมตตาถึงจะมีสิ่งใดไม่ถูกต้องพระองค์ก็ไม่ถือสาหาความหรอกเจ้ากะ หลินจงถอนใจยาวออกมาเช่นนั้นก็ดีข้าก็กลัวว่าจะเผลอทำผิดพลาดต่อหน้าไทเฮาแล้วจะทำให้เจ้าต้องเดือดร้อนหากทราบแต่แรกว่าจะได้พบไทเฮาข้าไม่มีทางมาเมืองหลวงเป็นแน่ ไม่มีผู้ใดทราบว่าตอนนั้นเขาประหม่ามากเพียงใดขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนเกือบจะทรงตัวไม่อยู่หากไม่ใช่เพราะกลัวว่าหลินหรวนจะขายหน้าเขาคงทำเรื่องขายหน้าออกไปแล้ว เขาทราบถึงฐานะของตนเองดีความต่ำต้อยที่ฝังลึกอยู่ในกระดูกนั้นแม้จะให้เขาไปพบนายอำเภอเขาก็หวาดกลัวอยู่ดี หลินหรวนทราบถึงความคิดของหลินจงเป็นอย่างดี ดังนั้นนางจึงยิ้มแล้วเอ่ยว่าท่านพ่อท่านไม่ต้องกังวลไปหรอกแม้ว่าในเมืองหลวงแห่งนี้ข้าจะยังต่ำต้อยแต่หากกลับไปยังมณฑลไหวหยางจะมีผู้ใดกล้ารังแกพวกเราอีกกัน เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้หลินจงก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันใดเอ่ยตามจริงแล้วชีวิตในตอนนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดฝันมาก่อน ส่วนเรื่องที่หลินหรวนได้รับตำแหน่งเซียงจวินยิ่งนอกเหนือไปจากความเข้าใจของเขาอาหรวนเจ้าเป็นคนดีการที่พ่อสามารถมีบุตรสาวอย่างเจ้าได้ไม่ทราบว่าพ่อได้สะสมบุญบารมีมากี่ชาติภพกัน